บั้งไฟฐานที่หนึ่ง หมายเลขหนึ่งสี่ ของคุณครูชยาพรเขตเจริญหรือครูกิ๊ก คำไฮนะครับโรงเรียนคำไฮ มอบให้เทพเวลาสร้างสรรค์ ถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวท สาม สอง หนึ่งไป ของคุณครูกิ๊กนะครับโรงเรียนคำไฮ นิคมวิทยานะครับ
โอ้
ไว้ อำเภอพนมไพรนี่แหละโรง โรงเรียนบ้านคำไฮสำโรงวิทยา เออบ่มีบ้านบ่บ่เป็นหยังดอกลุงนุ่น ลุงนุ่นเราหัวจักอยู่ <laughs> ลูกหลานลูกหลานฐานที่สองพร้อมส่งข้อมูลครับ
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเนาะครับเนาะผมบ่าวเต๋าเนาะครับอยู่ช่องเต๋าสายกลางเนาะครับก็สำหรับคลิปนี้เนาะครับสิพาทุกคนมาเบิ่งบั้งไฟแสนเนาะครับอยู่ที่ไส
พนมพนมไพรครับผม
อำเภอ ครับไออยู่ที่อำเภอพนมไพรเนาะครับจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะครับเดินทางมาจากจังหวัดสุรินทร์เนาะครับจากกิโล จากกิโล
ร้อยกว่ากิโลครับ
ประมาณร้อยห้าสิบบ่ ประมาณร้อยห้าสิบพอครับเพราะ ประมาณขี่รถมาประมาณร้อยห้าสิบโลนะครับเพื่อสิมาเบิ่งบั้งไฟสิบล้านเนาะครับมื้อนี้ เดี๋ยวสิพาทุกคนย่างเบิ่งเนาะครับว่าบั้งไฟเขาก้างไว้ในเต็นท์หลายบ่เนาะครับเนาะมีบั้งไฟล้านสิบล้านแล้วก็มีบั้งไฟแสนบั้งไฟหมื่นเนาะครับ นี่เนาะครับตอนนี้คนกำลังลังเขามาเนาะครับนี่ อยู่ที่สนามเนาะครับนี่ ใกล้สนามเขามาแล้วเนาะครับนี่คนหลายครับสองข้างสองฝั่งข้างนี่ก็สิเป็นพวกร้านขายของเนาะครับนี่
ต้นแก่ต้นยูคาจะไก่กองอำนวยการบ่
ฝั่งขวามือเนาะครับสิเป็นฐานบั้งไฟ
อยู่กอง
ใกล้ๆนั่นละประมาณห้าร้อยเมตร
อยู่กองอำนวยการต้นมะวานะ
อย่ามาต้นแก่กับต้นนั้นยูคา
ฝั่งพุ่นเป็นฐานบั้งไฟหมื่น
อ่าปลอดภัยแล้วครับปลอดภัยแล้วเชิญ
ตัวนี้เป็นฐานหาเนาะครับ
ความพร้อมความพร้อมครับท่านผู้กองความพร้อม
กองงานต่อครับ
ว่าเลย
ย่างหลายๆไปทางเขาบ้านนะ
สักครู่ครับท่านอาจารย์ครับสักครู่นะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โหเบิ่ง
พี่น้องบั้งไฟล้าน
บั้งไฟนี่บั้งไฟอยู่ในเต็นท์เนาะครับนี่
ท่านท่านพร้อมก็ส่งสัญญาณด้วยนะครับเตรียมเตรียม
ตัวนี้เขากำลังล้างอยู่นะครับ
ขอแสดงความยินดีกับท่านศิริศักดิ์สอสมบูรณ์ที่สามารถฟื้นได้นะครับ ฟื้นจากการดื่มแอลกอฮอล์ตามเทศกาลนะครับ
ดีอันนี้บั้งไฟแสนแม่นบ่
เราเป็นอย่างเราไข่บ่
ไป
เราไม่ได้ป่วยได้
ให้บั้งไฟล้าน
ว่าเราจุดไฟกันเนาะ
บ่แม่น
เอาแล้วว่าเด้อบังไฟระวังเด้อ
นี่บั้งไฟล้าน
ปีนึงมีเที่ยวเดียวเนาะ เราก็สิพาหมู่เล่นตัว
นี่เนาะครับมาเบิ่งบั้งไฟล้าน
พี่น้องที่อยู่ทางไกลนะครับบอกไฟอ่อนๆนี่อันตรายเด้อเดี๋ยวบอกให้เด้อ
โอ้ ให้
ความพร้อมฐานที่สี่นะครับฐานที่สี่ข้อมูล
ให้บั้งไฟสิบล้าน ตัวนี้เนาะครับบั้งไฟสิบล้านโอ้ตัวนี้บั้งไฟล้านบั้งไฟล้านตัวนี้เนาะครับตัวนี้สิบล้านโอ้สิบล้านใหญ่แฮง
ท่านท่านเลขานายก เชิญท่านด้วยฐานที่สี่
ขอขออนุญาตครับท่านอาจารย์ให้แก้แก้ไขก่อน
ขอขออนุญาตถ่ายให้ คนกำลังหลัง ตัวนี้เนาะครับพาทุกคนมาเบิ่งบั้งไฟสิบล้านเนาะครับนี่ เดี๋ยวสิเบิ่งหมายเลขหัวเนาะครับเพื่อสิคนสิเอาไปเสี่ยงทายเนาะครับนี่
ฐานสองเบอร์สิบหก
หมายเลข เจ็ดเก้าเนาะครับงวดหน้าน่าจะออกเนาะเจ็ดเก้า เจ็ดเก้าเนาะครับนี่บั้งไฟสิบล้านเนาะครับนี่ไฮล้านนี่ไฮไลท์เนาะครับนี่ อู้ใหญ่ครับ
ได้เด้อ นะครับพี่น้องอยู่ไฮอยู่หน้า เก้าสิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ และ เก้าสิบจุดห้าศูนย์
ขอบคุณครับ
ไหมครับ
เบอร์ห้าเก้ารับ
นี่ครับ
ฐานที่หนึ่งเบอร์ห้าเก้า
ฐานที่หนึ่งมีความพร้อมเป็นบั้งไฟของคุณปิยพรครองยุติ
ครับ
หรือว่าครองยุทธนะครับถ้าอาจจะขออภัยนะครับ คุณปิยพรครองยุทธเป็นบั้งไฟแสนเบอร์ห้าเก้า
นี่นะครับไฮไลท์
ขอสักครู่หนึ่งนะครับข้อมูลมาแล้ว
ขออนุญาตนะครับท่านอาจารย์ ประชาสัมพันธ์ไปยังกะทินะครับจำนวนบั้งไฟที่ไป
บั้งไฟฐานที่หนึ่ง หมายเลขหนึ่งสี่ ของคุณครูชยาพรเขตเจริญหรือครูกิ๊ก คำไฮนะครับโรงเรียนคำไฮ มอบให้เทพเวลาสร้างสรรค์ ถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวท สาม สอง หนึ่งไป ของคุณครูกิ๊กนะครับโรงเรียนคำไฮ นิคมวิทยานะครับ
โอ้
ไว้ อำเภอพนมไพรนี่แหละโรง โรงเรียนบ้านคำไฮสำโรงวิทยา เออบ่มีบ้านบ่บ่เป็นหยังดอกลุงนุ่น ลุงนุ่นเราหัวจักอยู่ <laughs> ลูกหลานลูกหลานฐานที่สองพร้อมส่งข้อมูลครับ
บั้งไฟล้านกำลังขึ้นฐานนะครับนี่กำลังมัด
ท่านมหาธโนให้กรรมการหาร้อยบาท ที่นี่ กรรมการเราเนี่ยหารือกันแล้วนะครับ ท่านใด ที่จะสนับสนุนอีกบ่ว่ากันนะครับและยินดีรับนะครับ คณะกรรมการเราไม่ห้ามธมาวัฒนรวีนันท์ บ้องไฟยาคู่ถวายโดยท่านปัทมาวัฒนวรีนันท์ เทพเวลาเป็นผู้สร้างสรรหาที่ลบ ด้วยความตื่นเต้นสาม สอง หนึ่งไป
ชึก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 
หางเครื่องเอาเลย
ไม่มี
โอ้
คอยว่าเล่นซื่อๆว่าไปคอยว่าหยอดซื่อๆมันขึ้นอีหลี
โอ้ ขึ้นงามครับ
ด้วยความเคารพท่านอาจารย์
ป้าดหางเกียงก็พอแต่ผม
ผมประชาสัมพันธ์แล้วบอกว่าบั้งไฟบั้งนี้มีหางเครื่อง
โอ้
เราต้องให้โอกาสเขา
โอ้ขึ้น
จำนวน
ขึ้นดีครับพี่น้อง
หางเครื่องจำนวน สองหมื่น บาทนะครับที่มาจุดโชว์
เออ
เราน่าจะให้โอกาสเขาด้วยความเคารพครับ
ก็ผมก็บอกอยู่หางเครื่องก็คือโบจูดเลยผมว่าไม่ใช่โบจูดจะได้โดนเติมเรา
โอ้ย
เอาฟังย้อนหลังก็ได้ เอาเต็มที่เลยเต็มที่ เอ่อผู้จูดกับจูดเลยตัวบอกกันที่ อ้าวผมก็ลืมเลยเนาะ หางเครื่องมีอยู่เอาเลยเห็นตัว
จุดน้ำกันกันนะพี่น้องเอา
เอาไหมเบิ้งงามๆเบิ้งงามๆเบิ้งงามๆ พระเอกออกก่อนน่ะพวกตัวตลกจังออก สวยงามก็สวยงาม
โอ้ยขึ้นยางงามเลย
ฐานที่สองเบอร์หนึ่งห้ารับทราบครับ
โอ้ยังไปอยู่ครับพี่น้อง
มีอีกบ่มีอีกบ่เบิ่งอีกเนี่ย
โอ้
มาจูด
เขาข้อ
โอ
บั้งไฟขึ้น้ไปก่อนยังมาจูด
ยขออภัยหลายๆเด้อก็บอกกันจะว่ามีหางเครื่อง
หางเครื่องน้ำก้น
บ้องไหนมีหางเครื่องเด้อ
ปล่อย ปล่อยบังไฟหรือโบด
นำเลยนำเลยเด้อ ผมว่าผมจะปล่อยที่หลังหางเครื่องจบ สิบล้านก็มีหางเครื่องเด้อบอกกันก่อน
ตอนนี้เนาะครับบังไฟสิบล้านกำลังเริ่มล่างแล้วเนาะครับนี่
ห้าหนึ่งห้าครับอาจารย์
ฐานที่ฐานที่หนึ่งบอก
เริ่มพันผ่าล่างแล้ว
ฐานที่ห้าครับฐานที่ห้าครับอาจารย์
ฐานที่
โอเคครับ
ครับ
ห้า
ทราบครับทราบครับห้าหนึ่งห้า
ห้าหนึ่งห้า โอ้ย
นี่เนาะครับหาง
กับ ผู้เฒ่าโสกันเนาะ
คุณแม่หนูเพียรสุ
ห้าหนึ่งห้า
โอ้หางยางยาวเลย
ประเสริฐยายเพชรโอเคไหมครับ
แขกมาได้เหรอเย็นกับผมมีหมองนั่งบัดนี้
เออ
กำลัง
ลอตเตอรี่หมดเลย
กำลังเริ่มเริ่มล่างแล้วนะครับนี่
ฐานข้อมูลห้าหนึ่งห้า
พันผ่าพันหยังเอาน้ำใส่หูแล้ว
จุดไปแล้วเด่น
โอ้
อันนี้ว่าการได้แต่
คุณแม่หนูเพียร
เอาใหม่ท่านผู้กอง ดูใหม่หน่อย ฐานที่ห้าเบอร์ห้าหนึ่งห้ามี
ที่ห้า
ครับผม
number ห้าหนึ่งห้า
เอา
ครับ
เทพพนมคุณแม่หนูเพียร
สุประเสริฐ
สุประเสริฐ
โอเค
ในวงเล็บย่ายเพชร
อ่าเอาเอาโอเค
นะครับต่อไปครับเราจุดบั้งไฟ
โอ้
ที่ฐานจุดที่ห้านะครับของคุณแม่หนูเพียรสุประเสริฐหรือว่ายายเพชรนะครับจุดเพื่อถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางประเวศสามสองหนึ่งไป
หาง
อ่าด้วยความเคารพอาจารย์
เทเวลาสร้างสรรค์โอ้ยมันเตรียมขึ้นกันเนาะ
ครับผม
ว่าแต่ว่าจะของได้มัน
ไปขอเพิ่นจังไดเพิ่นซื้อมา ซื้อต่อสัตัว
ข้อมูลมาก่อนหน้า
แจ้งข้อมูลเลย
ไม้ล่างมีหลายครับนี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าเลย
ฐานที่หนึ่ง number สามศูนย์เป็นบั้งไฟแสนนะครับ
สามศูนย์บั้งไฟแสนเทพเทพเวลานะครับ
ของคุณเจนจิรา
ปิงสุทธิวงศ์ ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับ สถิติขณะนี้นะครับบั้งไฟที่สูงที่สุดขึ้นสูงที่สุดก็คือ สี่ร้อยสิบเจ็ด นะครับของ ค่ายสากลการช่างนะครับ
มีความปลอดภัยมากที่สุด
บั้งไฟสิบล้านล่างเสร็จแล้ว กำลังเอามาขึ้นฐานเนาะครับนี่
แม่นหยังกับเบิ้งผมเนี่ยนะครับเด้อจะได้กระไดเสียวพวกผมจังไรเนี่ยผมเกิดโดนแล้วนะครับเดี๋ยวนี้
โอ้
อายุก็สิแปดของเจ็ดสิบแล้ว นะครับก็
โอ้
เบิ้งกันนะครับไล่มามันจะมีความปลอดภัย
มาแล้วครับ
เอากันมาจูดฐานที่สามฐานที่สองกับข้ามัดอยู่ เออ เขาก็ได้หยุดอยู่ไล่มาแต่ถ้าฐานที่สี่ที่ห้ามามันก็บ้าเรื่อยๆมันก็สิลงโตพอดีเจ้านาย นะครับ
ฐานที่ห้ามีความพร้อมฐานที่สี่หลบก่อนได้ไหม
กำลังเอาบั้งไฟสิบล้านขึ้นฐานเนาะครับนี่
ขออนุญาตนะครับอาจารย์ท่าน นำเรียนเจ้าของค่ายบั้งไฟแต่ละค่ายนะครับ พญายร่องมาขอกำลังในเด้อพนาว่าดึงบั้งไฟสิบล้านขึ้นใจ
ขึ้นแล้ว
ฐานสามขอข้อมูลเลยครับ ท่านผู้กอง
โอ้เบิ่งคนแบก
การมาแล้วเป็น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  ชาดาดาใหญ่ใหญ่ใหญ่
คนที่ไม่เกี่ยวข้องถอยเลยนะครับเซฟตัวเองได้เลยนะครับสิบล้าน ถอยเลยครับถอยเลยบาทนี้นี่อยู่หน้ากองด้วยการนี่ว่ามันหัวเขาเลยบาทนี้ ถอยครับถอยถอยถอยเด้อบาทนี้เด้อเพื่อความปลอดภัยอยู่ของ เออ
ผมขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำก่อนนะครับเด้อ
เอาคุณคู่วิริยะไปก่อนบ่หรือคู่แดง
ไปน้ำกัน
เออไปน้ำกัน
พ่อใหญ่รองนะครับเจ้าของค่ายเทพเวลาขอกำลัง แต่ละค่ายนะครับมาช่วยดึงบั้งไฟสิบล้านขึ้นฐานจุดด้วยนะครับ
นั่น บั้งไฟมันใหญ่เนาะครับต้องใส่คนหลายเนาะครับคนดึงหลาย
เบอร์ห้าสองเก้าไหมครับท่านผู้กอง
ยังยังยังครับข้อมูลยังไม่มาครับท่านอาจารย์ครับผม
ครับ
ฐานที่สามถูกต้องนะครับเขาพูดเกิมเกิมนี่แหละ
เอาเบิ่งตัวนี้เขากลับเลยแหละ แม่น
คุณวรพงษ์จันทพันธ์นะครับ
ขึ้นแล้วครับนี่กำลังขึ้นฐานแล้ว
ดื้อดื้อดื้อ
ขึ้นแล้วนะครับสิบล้านสิบล้านสิบล้าน
ขอเสียงปรบมือกับไฟสิบล้านหน่อย
เสื้อขาด
งวยงายงวย
เสียง
เออ
งายขึ้นไปละวัน
สดๆเนี่ยพี่น้องเอ้ยตบมือเบิ้งของใหญ่ครับ
โอ้
สิบล้านนะครับสิบ
อ้าว
โอ้โหใหญ่แห้งครับ
ล้าน
ช่างเทเวลา ไก ถามราคาเท่าไหร่บ้านนี้ราคาเท่าไหร่
ไว้
แปดร้อยบ่
จำนวน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทครับอาจารย์
เก้า
ครับ ของนางสาวรัตนาจากค่ายอรไทยเบิกฟ้าครับหนึ่งร้อยสามสิบห้าคะแนน
นี่ครับใส่สลิงสองสองเส้นเนาะ ดึง โอ้เบิ่งคน
ฐานจุดที่ห้า หมายเลขยี่สิบเจ็ด ของ จ่าสิบเอกอินทรัตน์จากค่ายเทพนมนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าคะแนน ฐานจุดที่สองหมายเลขยี่สิบแปดของคุณ
สีสัน บั้งไฟสิบล้าน ก่อนจะเสียอ่านก่อน
กำลังครับใช้ชนวนนะครับ
ตอนนี้แต่งโดย ครูเบิ้มราชรถนะครับแต่งมาเศร้านี่มานะ แต่งเนื้อหันมาจัง Amazing พนมไพรบั้งไฟล้านคือตำนานความยิ่งใหญ่ใครก็เห็น มาปีนี้มีสิบล้านเพื่อชุ่มเย็น พ้นทุกเข็นร่ำรวยคนพนมไพร จุดขึ้นไปถวายพระมหาธาตุ มาโฮมยาก กินข้าวปุ้นอุ่นใจหลาย ขึ้นที่นี่บั้งไฟสิบล้านพนมไพร โด่งดังไกลทั่วอีสานตำนานเรา ตบมือให้แน่เว้ย โอ้ยขอเอาที่ว่าตบมือวันนี้แม่
ข้าแต่รุ่นบั้งไฟใหญ่เนาะ
เอาเลยครับมานี่เอาเลยครับเบิดแล้วหางเครื่องเข้าไปในหลังเวทีแล้ว
แล้วแต่ความเหมาะสมเด้อ แล้วเราไปปะนะไปแล้วเราไป
แล้วล่ะครับอาจารย์
สามสองหนึ่ง
โอ้
โอ้
ไปแล้ว
โอ้ โอ้
ลำแล้ว
โอ้เป็นบุญหลายของพี่น้องชาวอำเภอพนมไพรเฮา
บั้งไฟสิบล้านนะครับขึ้นไปแล้ว
นะครับ สุดยอดสุดยอดนะครับ
สุดยอดครับ
สุดยอดจริงๆ
ได้ส่ำนี้ก็ดีและล่ะ
นะครับ
สุดยอด
โอ้พลังคนสิตัวห้างเลย
โอ้
แต่มันขึ้น
ตกใจเนาะ
โอ้
โอ้สุดยอดสุดยอดเลยไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้ว
พี่น้องเป็นคือผมบ่ น้ำตาจีไหล
ปูน
อ่า ดีใจดีใจนะครับตกใจนะ
นาน
รอสักครู่ก่อนนะครับ
ดิ
ให้เวลาออกก่อนนะครับให้เวลาออกก่อนฐานะก็จุดนะครับ
ตัวนั้นตัวนั้นกลางโฮม อีดยัง
ให้เขตบั้งไฟสิบล้านให้เวลาออกก่อนนะครับ
อีด
ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งคร
ปั๊บ โอั
บพี่น้องครับ
้ เบิ่งคนด้วยครับพี่น้อง
ปีหน้าสิมีอีกปีหน้าเนาะ
ว่าเป็นยัง เอาไปเสร็จเอาขึ้นไปแล้วสวง
ต่อ ต่อไปฐานที่สี่ครับ number สามหนึ่งครับอาจารย์
ฐานที่สี่ number สามหนึ่งของคุณ
บั้งไฟสิบล้านจุดแล้วนะครับตอนนี้คนกำลังเริ่มทยอยออกจากฐานนะครับ
ขอบคุณเดชชาติวรวัฒน์ ถูกต้องไหมครับ
ค่าย
ฐานบั้งไฟ
ค่ายด้วยครับเจ้าหน้าที่ไหมผม ท่าน
เป็นบั้งไฟแสน
ตอนนี้เนาะครับบั้งไฟสิบล้านได้จุดเดียวเนาะครับเนาะ ผมกับสิพาทุกคนกลับบ้านเนาะครับเนาะ จะได้ก็ฝากพี่ฝากน้องเจ้าละครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานช่องเต๋าสายกลางเนาะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมสิขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับเนาะไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะครับหรือหรือไว้เจอกันปีหน้าก็ได้เนาะครับเนาะสวัสดีครับ